เอาละครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้อัปเดตมา หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามา แต่ว่าวันนี้มันมีกิจกรรมใหม่ไง เนี่ย ถ่ายรูปไปเดี๋ยวจะไปตามหากันสำหรับจุดแรกนะ ให้คุณผู้ชมมองหาสะพาน แล้วก็มองมาทางซ้ายคุณจะเห็นแท่งนั้นอยู่ วาร์ปมาตรงปั๊มน้ำมันปั๊มนี้นะครับ แล้วก็ขับตามทางมา นี่จุดแรกถึงแล้ว เสานี่แหละ วนมาข้างหน้าหน่อย นั่นไงเห็นไหม ขอสักรูปหน่อยนะจ๊ะ จุดที่สองหาไม่ยากนี่หว่า นี่ จุดที่สองมองหาตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะ พื้นมันจะเรืองแสงได้เว้ย นี่วาร์ปมา มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวลองขับรถวนหาดูสักรอบนึง เออ นี่ไง เชะไปจุดที่สามตรงนี้ง่ายหน่อย มองหาอันนี้นะครับ ตึกเนี้ย มันจะเป็นตึกเขียวๆ มีขอบไฟ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเครื่องหมายดิฟเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ วนหาก่อน และมันจะอยู่ตรงวัดจีนนี่แหละครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนเหมือนกัน ผมก็มาตามคำใบ้แหละ เคยขับรถเล่นบ่อย เดี๋ยวก่อนนะทำไมไม่ขึ้นวะ วัดอันไหนเนี่ย วัด do you mean เออ นี่ไงมาละ ไป จุดที่สี่กัน โอ้ย วนหาซะนานเลยเมื่อกี้ นี่นะ อยู่ชั้นล่าง มองหาบอสคลาสหนึ่งแล้วก็มันจะเป็นลานจอดรถเก่าๆอ่ะ ที่ทิ้งซากรถ วาร์ปตรงไหนดีวะ มันไม่มีที่วาร์ปใกล้ๆเลยวะ มา ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ ขี่มายูเทิร์นกลับ เฮ้ย โห ก็เลี้ยวซ้าย เนี่ย เห็นไหมฝั่งขวามือเรามันจะมีที่ทิ้งซากรถเว้ย นี่ไงทางเข้า จุดที่ห้าครับ มันมีลูกอะไรก็ไม่รู้ตรงกลางอ่ะ นี่ ถ้าใครหาไม่เจอนะ ให้มองหาบอสคลาสสามมันจะอยู่เยื้องๆประมาณตึกนี่แหละ จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไง ต้องไปถ่ายตรงไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะบั๊กอีก บั๊กอีกวะเนี่ย โอ้ เจอที่ใหม่ทีไรก็ต้องรีเกมทุกทีเลยเหรอวะ อืม เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มาถ่ายได้สักที โอ้ย หาก็ยาก แถมเรื่องมากอีกนะ บั๊กเนี่ย ภาพที่หกครับ เดาไม่ยากตรงเนี้ย ยากที่ที่หกเนี่ยบอกเลยโคตรยาก น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ก็ไม่รู้ที่ไหนแล้วล่ะ อืม ขึ้นตรงนี้แหละ นี่ไง เจอแล้ว เออ จริงด้วย อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลย ไหนดูรูปที่เจ็ดกังหันลม ไม่น่าหายากป่ะ <laughs> มันมีที่เดียวเนี่ย ว้ามาปั๊มน้ำมันเลย ใช่แน่ นี่ <laughs> โอ้ยอันจะง่ายก็ง่ายเหลือเกิน ตรงนี้นะครับ location มัน ตรงบอสคลาสห้า ถ้าใครหาไม่เจอ ท่าเรือเหรอ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่กดเข้ามากดโอเคด้วย <laughs> ไม่งั้นจะถ่ายไม่ได้ ที่แรกผมคิดว่ามันบั๊กแต่มันไม่ได้บั๊กเว้ย ท่าเรือก็น่าจะเป็นตรงที่ผมไป drift รถบ่อยๆอ่ะ นี่ไง โทษนะครับ พอดีผมมาบ่อยแถวนี้ ชอบมา drift ไง เนี่ยท่าเรือ มันต้องลงไปข้างล่างเลยเหรอ ขึ้นมาสักทีสิโว้ย เออ นี่ไง นี่นะ ต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยไม่งั้นถ่ายไม่ได้แล้วแต่ถ่ายไปนี่รางวัลมันคืออะไรวะมันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปวะเนี่ยเปลี่ยนรถดีกว่าครับเสียงไม่หวานเลยคันนี้ดีกว่าไอ้ตรงนี้ไม่แน่ใจวะลานจอดรถผมชอบไป drift รถเล่นบ่อยอ่ะเออจำสถานที่ได้งงตัวเองแม่งมาเล่นตั้งบ่อยเนี่ยมันอยู่แค่ตำตาเนี่ยไปวิ่งอะไรรอบขนาดนั้นใช่ปะวะเออ หาอะไรยากเย็นตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลยไปรูปที่สิบกันน้ำตกน้ำตกธรรมชาติมึงเอาแต่ละที่มามันกูจะจำได้ละไอเวนเอ้ยถ้าพูดถึงน้ำตกมันก็น่าจะมีที่เดียวนี่แหละไม่ใช่มีที่เดียวหรอกตอนแข่งบอสคลาสสามอ่ะ จำได้เลยชอบเลยโค้งตรงเนี้ยเห็นไหม น้ำตกคู่ใช่ปะวะไม่ใช่ดีเถอะขี้เกียจวนรถแล้ว ตรงไหนวะเอ้ย ได้แล้ว ภาพที่สิบเอ็ดเดี๋ยวนะเหมือนคุ้นๆว่ะ <laughs> คุ้นอีกอะอาจจะแถวแถวบอสคลาสสี่ป่ะเหมือนเคยผ่านด่านฟาร์มตังเรามันต้องจำได้สิวะมันอยู่แถวไหนดีวะ นี่ไงจริงด้วยจริงด้วย มุมไหนดีเรา ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ยไม่เคยมาทำแบบ guide quest แบบนี้มาก่อนอะก็เลยจะเก้ๆกังๆหน่อยอธิบายไม่เป็นไปจุดที่สิบเอ็ดไอ้ตรงเนี้ยผมเคยจูน อี โว เป็นแรลลี่เว้ยแต่งให้มันเป็นแนวแรลลี่อ่ะนี่แหละทางดินเนี้ยมันจะมีบ้านหลังนึงหรอกผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนแล้วแต่ผมเคยขับเจอเว้ยอยากให้เกมนี้มีทางดินมากเลยใช่ปะเนี่ยนี่ไงหลังนี้ปะวะ ไม่ใช่เหรอ โอ้โหคนละหลังแล้วไอเวนมันต้องมีขอบสีขาวด้วย นี่ไง โอ้ย ท้อว่ะแต่ละรูปนี่คือแบบเลือดตากระเด็นเลยนะมันหายากมากอะ ตรงนี้นะครับเนี่ยผมวาร์ปมาลงบ้านเนี้ย แล้วก็วิ่งรอบเอาเอาละกูรูปที่สิบสามไม่มีความคุ้นเลยสักนิดถ้าเราไม่คุ้นก็แสดงว่ามันเป็นจุดที่เราไม่เคยไปแหละน่าจะหาง่ายอยู่มันอยู่แบบอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยนะ หาไม่ยากนะครับรูปเนี้ยก็ให้มองตรงนี้เนาะบอสคลาสสี่แล้วก็ร้านซ่อมครับร้านเนี้ยวาร์ปมันได้เลย วิ่งตรงมา แล้วจะมาเข้าอุโมงค์ตรงนี้โอ้ยเฮ้ย โอ้โหสนามบินไอ้บอสทาคุมิอ่ะผมจำได้เลยจะอยู่เนี่ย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 ตรงนี้เลยนี่ไงเครื่องบินอ่ะ ใช่ไหมนะ ใช่แหละอ้าวแล้วลำไหนวะเนี่ยลำนี้มั้ง อ้าว ไม่ใช่หรอกเลย ลอดใต้เครื่องบินได้ด้วยวะนี่ไง จริงด้วย ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยวาร์ปมาตรงฟรีดิฟไปกันต่อรูปที่สิบห้าเขาอากินะโหแล้วดูตรงมันอยู่มันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะเอ้ยโอ้โหวาร์ปได้ตรงนี้ยังไม่ต้องวนรถไกล คนละที่ดีกว่าตรงนี้มันอยู่ด้านล่างต้องขับไปเองใช่ไหมขอร้องเลย นี่ไง ตรงนี้นะครับเนี่ย ไปจุดที่สิบหก แล้วไม่คุ้นเลยนะ คือที่ไหนก่อน ตรงนี้เคยไปด้วยเหรอ ถ้างั้นก็น่าจะเป็นแถวแถวชายหาด เฮ้ย รูปที่สิบหก เหลือที่สุดท้ายแล้ว โซนชายหาด นี่ไง เห็นมาแต่ไกลเลยนะ แต่มองมาจากข้างบนน่ะไม่เห็น เปลี่ยนรถดีกว่า เริ่มท้อแล้วหายากเหลือเกิน แล้วมันอยู่คนละที่เลยขอร้อง วนหาอีกที่มันอยู่อีกที่หนึ่งมันจะไปเห็นไหมเล่า เลสาบ ตรงนี้นะครับเนี่ย ใครหาไม่เจอก็มองหาบอสคลาสสองกับคลาสหกมันอยู่ระหว่างกลาง บ้านหลังนี้ warp มาได้เลยครับ แล้วกูไปวิ่งหาอะไรตั้งนานวะเนี่ย เฮ้ย ไอตรงปราสาทแน่เลยที่เราไปทำคลิปรถ เอ อี กันอะจำได้ไหม ไม่ขับแล้ว เอ อี ขับซูเปอร์แทน เนี่ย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 เฮ้ย เอาจริงเฮ้ย นี่ไง ตรงนี้นะครับเนี่ย ไปรูปที่สิบเก้ากัน นี่ไง ขุดตาปะล่ะ เหมือนปะล่ะ เหมือนในรูปปะล่ะ แต่ละที่นี่มันน่าอดสูดีจริงๆ location ก็ตรงนี้นะครับ ไปรูปสุดท้ายกันตรงนี้เหมือนผมจะไปเคยจอดถ่ายรูปทีนึงอยู่นะ มีหลายที่อ่ะที่มันเห็นวิวเมืองแบบนั้นอ่ะ แล้วผมไปวนหามาหมดแล้วไง ไม่ใช่สักที่ตรงเนี้ย ที่มันเห็นวิวเมืองนะ ขอให้ใช่ทีเถอะขี้เกียจวนแล้ว ไม่ใช่หรอ เฮ้ย เดี๋ยวบินโดรนหากัน ตัวช่วย หรือว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ย เฮ้ย ใช่จริงด้วย ขอให้ใช่ทีเถอะนะ แล้วรางวัลคือได้อะไรผมยังไม่รู้เลย แต่ที่รู้ๆผมเจอแล้วครับ <laughs> รูปสุดท้าย มันช่างรู้สึกดีเหลือเกิน ไหนดูซิไล่อะไร เอ้า ก็หาครบหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ย เอ้า ได้คลิปเร็วนี้เองเหรอ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนั่งอัดคลิปเนี้ยมาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง แล้วดูเวลาตอนนี้ เอาเป็นว่ายังไงใครชอบรบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ชอบมากกว่านั้นก็กดแชร์เนาะ ส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยมาทำไกด์ quest แบบนี้มาก่อนอ่ะ มันก็เลยจะติดติดขัดขัดๆหน่อย บางทีอาจจะดูงงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน แต่งตัวไปทำงานแล้ว บ๊ายบายจ้า